Renewable เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่สะอาดถูกไหมทุกคนก็อยากจะได้อยากจะมีนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าต้นทุนในการผลิตมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง รัฐบาลก็ต้อง subsidy ส่วนนี้คือผมว่าราคาน้ำมันแพงๆเนี่ยยิ่งทำให้ ธุรกิจ Renewable ยิ่งมาเร็วมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไปซึ่งก็จะเป็นโอกาสสำหรับโอเปอเรเตอร์ในไทยที่ เคยทำมาแล้ว
เอาละครับ ขอมุมมองของ FSSIA ที่มีต่อธีมหุ้นพลังงานหมุนเวียน Renewable มองดีหรือมองไม่ดี ถ้ามองดีเป็นเพราะอะไร และจะมีลุ้นอะไรเร็วๆนี้ไหมสำหรับธีมพลังงานหมุนเวียนครับ คุณทรงกลดครับ
ครับก็แน่นอนพลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็ทุกคนรอมานานเหมือนกันสำหรับประเทศไทยที่จะมีการ ทางรัฐบาลก็จะมีการรับซื้อไฟนะครับรับซื้อไฟนะครับRenewable เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่สะอาดถูกไหมทุกคนก็อยากจะได้อยากจะมีนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าต้นทุนในการผลิตมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง รัฐบาลก็ต้อง subsidy ส่วนนี้ สมัยก่อนที่เราเห็นว่ามี adder เป็นตัวช่วยที่ทำให้เกิด พลังงานทดแทนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานชีวมวลชีวภาพอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของโลกอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นที่ต้องการ และตอนนี้ต้นทุนในการผลิต พลังงานพวกนี้มันถูกลง แต่รัฐบาลก็ยังต้องส่งเสริม เพราะว่าพลังงานหลักเนี่ย ที่มาจากฟอสซิลต่างๆมันแพงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันก็จะทำให้พลังงานทดแทนเนี่ยมาเร็ว ยิ่งมาเร็วขึ้นอีกคือผมว่าราคาน้ำมันแพงๆเนี่ยยิ่งทำให้ ธุรกิจ Renewable ยิ่งมาเร็วมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไปซึ่งก็จะเป็นโอกาสสำหรับโอเปอเรเตอร์ในไทยที่ เคยทำมาแล้วโรงไฟฟ้าแดดโรงไฟฟ้าลมอะไรพวกนี้ นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ในวันที่9เนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือรัฐบาลก็จะมี TOR เรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน 5,200 เมกะวัตต์ก็ถือว่าเยอะนะครับ 5,200 เมกะวัตต์เนี่ยถ้าเอาเป็นลมเนี่ยก็ประมาณ 1,500 เมกะวัตต์ นะครับลมเนี่ยจะมี return ที่ดีที่สุดในแง่ของการลงทุน ถ้าพูดถึงว่าพลังงานชนิดไหนที่ลงทุนแล้วได้ กำไรต่อเมกเยอะๆต้องบอกว่าลมกำไรเยอะสุดนะครับ ลองมาก็จะเป็นพวกแดด นะพวกแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็พวกชีวภาพชีวมวลก็แล้วแต่วัตถุดิบที่จะเอาเข้ามาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิต นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองธีมเนี้ย ว่าบริษัทที่เคยทำแล้วจะได้ โรงไฟฟ้าใหม่เข้ามาเนี่ย ก็จะมีเกามีกันกูลมี EA พวกเนี้ยเขาเคยทำมาอยู่แล้ว นั้นโอกาสที่เขาจะได้เยอะๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ 500 เมกะวัตต์ 1,000 เมกะวัตต์นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่าง EA เองเขามีลมประมาณสัก 260 เมกะวัตต์ถ้าเขาได้มาสัก 500 อย่างนี้มันก็ double ของเขานะ double ที่เขามีอยู่เดิมนะมันก็ถือว่าเป็นการสร้าง value ในระยะยาวแล้วเป็นธุรกิจที่มีรายได้ที่แน่นอน เพราะ
อืม
รัฐบาลรับซื้อไฟอยู่แล้ว มีคนซื้อแน่นอนนั้นกระแสเงินสด
ครับ
ไม่ได้เป็นที่กังวลนะครับก็อันนี้แหละก็เป็นเหตุที่เราคิดว่า ถ้าเป็นตลาดที่ซบเซาแล้วก็ไม่รู้จะไปลงทุนอะไร ซื้อหุ้น dividend ก็อาจจะไม่ได้มีได้
อืม
dividend ตอนนี้ก็ไปซื้อหุ้นกลุ่มพวกพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่
ครับ
มี cash flow ที่ดีนะมีโอกาสที่จะได้ capital gain จากการได้กำลังการผลิตใหม่แบบนี้ ซึ่งไม่ใช่ไม่มีแค่ไทยนะเดี๋ยวมีเวียดนามก็จะประกาศ ซื้อรถไฟเหมือนกันทุกคนต้องการไฟฟ้ากันหมดนะเพราะฉะนั้น demand ไฟเนี่ยจะสูงนั้นเนี่ยบริษัทพวกนี้ก็สามารถไปลงทุนในเวียดนามในต่างประเทศเดี๋ยวก็มี
อืม ครับ
bidding เพิ่มเติมอีก หรือแม้แต่ตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Gulf EA กันกุลพวกนี้เขาก็มีธุรกิจเดิมของเขาที่สามารถสร้างกำไรที่เป็นstabilize ของสร้างความมั่นคงของรายได้ของเขาอยู่แล้วนะแต่ว่าไอ้ที่ผมบอกนี่คือ on top นะ มัน on top เข้ามาอีกนะ
อืม โอเค
ครับ
ครับเอ๊ะจะประกาศรับซื้อไฟของทางรัฐบาลเราอย่างเป็นทางการเนี่ย เมื่อไหร่ครับเนี่ยครับคุณทรงกลด
ประกาศนี่เดือนมีนาครับ
ปีหน้า
ปีหน้า
ครับ 5,200 เมกะวัตต์
5,200 เมกะวัตต์เยอะครับ
ครับ นะลมดีที่สุดนะลองมาก็เป็นแดดแล้วก็ชีวมวล นะครับ
ใช่ครับ
นะมีเนมชื่อมี Gulf Energy กันกุลแล้วก็ EA เดี๋ยวไปลุ้นแล้วกันว่าจะเข้าอยู่ในข่าย Top Pick วันนี้จะมีใครบ้างนะครับอันนี้คือธีมแรกนะครับว่าทำไม FSSIA ถึงได้จุดพลุชี้ช่องความน่าสนใจสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับพลังงานหมุนเวียนนะครับ นะครับย้ำอีกครั้งโปร 16 นะคุ้มที่สุดสำหรับสายเทคนิค ต้องมีไว้ประจำบ้านประจำห้องค้าส่วนตัวของเรา นะ ชาร์ต นะเล่มแรกเป็น Candlestick Charting เล่มล่าสุด จากสำนักพิมพ์ Think Beyond มูลค่าเต็ม 1,290 เล่มที่ 2 เล่มที่2นะครับ Chart Pattern เวอร์ชันใหม่ นะใหญ่กว่าเดิมอ่านง่ายกว่าเดิมอ่านสะดวกกว่าเดิม แล้วก็จะมีฉบับ Virtual บรรยายไทยถ้าสแกนเข้าไปด้วยมูลค่า 1,200 บาทนะครับเล่มที่ 3 เป็น Elliott Wave Trading มูลค่า 990 บาททั้ง 3 เล่มราคาเต็มรวม 3,480 เหลือเพียง 3,130 บาท สั่งผ่าน Money Plus Special ส่งฟรี และได้รับของที่ระลึกทั้ง 3 ชิ้น ทั้ง 3 ชิ้นเลยนะครับ สนใจเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว หรือว่าสแกน QR Code หน้าจอที่เห็นได้เลยนะครับ ทางแอดมินแจ้งให้ทราบสำหรับโปรหลักสูตร Money Plus ออนไลน์และหนังสือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ สนใจง่ายสุดสแกน QR Code หน้าจอ สแกน QR Code หน้าจอเนี้ยครับ หรือนะครับติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ